ก็เช้าวันนี้นะฮะ เราก็มีวิธีขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ ในดวงอาทิตย์สว่างจ้าเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะรีวิวเสาตรงนั้น เสาตรงนี้เนี่ย เป็น เสาที่ทำเลียนแบบหินอ่อนนะนะ แล้วก็ ไฟยังไม่ขึ้นเพราะว่าไม่ใช่ตอนกลางคืน แล้วก็ เนี่ยด้านบนแล้วก็ตรงนี้สว่างเลยนะ สว่างตรงนั้นอะแล้วก็เนี่ย ทำแบบ ออฟอ่ะแล้วก็เนี่ยเป็นซอกบ้านนะนะ เวลารีบๆจะจากหน้าบ้านน่ะ จะไปหลังบ้านก็ใช้ก็จะใช้ช่องเนี้ยเนาะ แล้วก็เนี่ย อ่ะแล้วก็ มารีวิวด้านบนกันบ้าง เนี่ย พระเพิ่งสวดเสร็จไป เมื่อ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะนะ ถ้าจะคิดอะ แล้วก็ เมื่อกี้มีนางรำมาลำด้วยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู โอเค แล้วก็ ในด้านบนมีคำว่า A map of the world ด้วย ผมยังกล้องไม่ค่อยชัดเลย โอเค เนี่ยมีตัวอักษรจีนแล้วก็ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เอาเลยทำเลย
อัดเลยนะ แล้วก็ เมื่อกี้ตาผมอะแล้วก็ เนี่ย เป็นมุมหลังบ้าน เดี๋ยวผมเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนช่วงประมาณ สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย หลังบ้านละพ่อแล้วก็ เพื่อนของพ่อผมเนี่ยก็ฉลองกันนะนะตรงนั้นเดี๋ยวผมพาไปดู มาดูด้านบนก่อนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เนี่ยผมนอนกับพ่อ แล้วก็ เนี่ยเป็นห้องโถงตรงนี้นะ ก็เนี่ยจะเห็นรถวิวเป็นวิวของถนนแล้วก็มี ตรงนั้นเป็น อะไรสักอย่างเกี่ยวกับปูนน่ะ ไม่รู้ว่ามันแท่นปูนหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ประมาณนี้นะ ชั้นบนแล้วก็ห้องน้ำถูกล็อกไว้ก็ เท่านี้แหละชั้นบนเดี๋ยวไปถ่ายหลังบ้านต่อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับหลังบ้านของ ลุงผมแล้วก็เนี่ย กำลัง ฉลองครับฉลองแต่เช้าเลยผมถ่ายเองแค่ขาพอแล้วก็ ฮะ ไม่เห็นไม่เห็น แล้วก็เนี่ยเป็นหลังบ้านที่ผมบอก ที่เมื่อคืน ฉลองกันแล้วก็
วันนี้มีแขกมาเยอะ ครับอันนี้เป็นนักปั่นครับกับนักบิดนะครับ
มีแขกมาเยอะ
ก็ใสๆได้ยินแต่เสียงรถ
ผม
แล้วก็
แล้วก็มีนักย่างหมู
เนี่ย
ไอ้ดอด
นะครับแต่
นักย่างหมูนะครับคนนี้
ดีว่ะแสดงแสดงว่าเสียง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นนักย่างหมูแล้วก็
เมื่อกี้เสียงลำโพง
นักย่างหมู
นักบิด
นี่ใช่ไหม
นักบิดด้วย
ใช่
อันอันนั้นนักบิดครับนักบิดอ้าวตำฮะเดี๋ยวเขา
ได้ไปสามศูนย์
ธรรมดา
สัมภาษณ์หน่อย
ขอสัมภาษณ์นักบิดหน่อยครับ
อ่า
ครับผมถามได้เลยครับ
จะโพสต์ลง YouTube
ครับผม
คุณ จะพูดอะไรกับคนดูไหม
ชื่อ
อ่า
ชื่อชื่อ
ชื่อปอเกษมศิลป์ครับผม
ครับ
นี่คือรถครับผม รถซิ่งของเราเองหนึ่งสองสาม
โอ้ยหัวใจเฮด
สี่คันครับผม
แล้วบิดอยู่โซนไหนครับ
อือหือ บิดตอนไหนบ้างครับ
บิดตอนที่เย็นๆครับ อากาศไม่ร้อนมาก
อ่า
ถ้วยรางวัลที่ได้รับล่ะครับ
ถ้วยรางวัลที่จะได้รับคืออะไรล่ะครับ
ล่าสุดได้ที่สี่ครับผม
นี่สนามอะไรเหรอ
สนาม
สนามเสียเทนลาดยาวครับ
ฮะ
อ่าสนามลาดยาวครับผมแล้วงานสืบบริเวณแถวๆนี้ออกมาบิดกับเขาไหมครับเอนดูโร
งานสืบ งานสืบก็ยิ่งใหญ่ครับ แต่ไม่ได้ไปครับผม
โอเคติดภารกิจนะครับนอกจากบิดแล้วทำงานอาชีพอะไรต่อครับ
ทำป้ายแล้วก็ขายกาแฟสดอยู่ที่ชุมตะบงนครสวรรค์ครับ
ครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับต่อขอบคุณมากครับต่อไปเป็นนักบิดนะนักปั่นนะครับอันนี้เป็นนักปั่นนะครับ
ครับ
นักปั่นตามธรรมชื่อเลย
สัมภาษณ์นะครับชื่ออะไรจะบอกคนดูไหมฮะ
อ่า นักปั่นชื่อแซมครับ
ชื่อแซมจะบอกอะไรคนดูไหมครับ
ครับ อ่าจะเชิญชวนมาปั่นนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับผม
จังหวัดอะไรที่ไหนเหรอครับ
นครสวรรค์ครับ
อำเภอชุมตะบงครับ
ชูอ่าใช่ครับชุมตะบง
ครับ
ร้านนกโมบาย
ใช่ใช่
มาเจอเขาก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปปั่นจักรยานกัน
อ่าครับผมครับ
อ่าอันนี้เป็นนักปั่นที่มี เอ วี ประมาณสามสิบห้านะครับเป็นเสือภูเขานะครับ ไอ้สามสิบห้านี่คือปั่นบนเขานะครับไม่ใช่ปั่นแถวๆนี้นะครับต่อไปอันนี้คือนักแต่งรถจักรยานยนต์นะครับสำหรับวิบากโดยตรงนะครับ
นี่ เรา นับเป็นการ
อ่านักย่างหมูนะครับ
ย่างหมูโดยตรงนี้จะให้ดูนะครับ
อ่าดูครับ อ่าโอเคสัมภาษณ์เลย
นี่เลย จะให้ดู
คุณคุณคิดว่าคุณ อบคุณทำหมูเนี่ยอร่อยไหม
ยอดเลยครับ อร่อยที่สุด
ชื่อคุณเสกสรรโนนทิงครับผม
เท่าที่เคยทำมา
หรือเรียกง่ายๆก็คือชื่ออะไรครับ
อืม นี่
ออกมาให้โดนแดดนะครับมันไม่เห็นหน้า
อ่า อร่อยที่สุดในโลก
โอเค
ถ่ายให้เห็นหน่อยถ่ายให้เห็นหน่อย
นี่เลย ถ้าคุณได้ชิมแล้วคุณจะติดใจ นี่นะ
เพราะขนาดผมยังติดใจเลยเมื่อคืน
ใช่แล้วมันเป็นสูตรพิเศษ
ของทางเรา
ใช่ครับ
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับพวก
ไปก่อนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เราบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเช่นเดียวกัน
บ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายก็สวัสดีครับเราจะมาสัมภาษณ์ชื่ออะไรครับ
ชื่อ กุ้งครับ
เป็นเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรครับ
เล่นฟุตบอลครับ
จะบอกอะไรกับคนดูไหมครับ
อ่า ลิเวอร์พูลสู้ๆ
นี่ อ่ะเรามาสัมภาษณ์นักบิด กันบ้าง
มันน้อยจังอะเยอะเลยสิ
ถามน้อยจัง
แล้วรุ่นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยววนมาถามใหม่ฮะ
เออรู้แต่ว่า
อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่ออัดครับ
แล้ว เป็นนักบิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะบอกอะไรคนดูไหมครับ
เอ่อ อยากแรงต้องบิดครับ
นี
สังกั่ดอะไรครับสังกัด
สังกัดอะไรครับสังกัด
เอนดูโรขาสั้นครับ
เอดูโรขาสั้นหมายถึงมอเตอร์ไซ่ค์ที่เล็กๆ
นี ชอบเราชอบบิด เวลาไหนของวันครับ
เข้าป่าครับ
วันอาทิตย์
อ๋อ วันอาทิตย์ แล้วคนเนี้ยไปซ้อมบอลช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็น
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
อ่ะแล้วเคยเข้าลงสนามจริงไหมครับ
เคยครับผม
แล้วทีมคุณชนะไหม
ชนะที่ได้ที่สาม
อ่า เป็นทัวร์นาเมนต์ไหนครับเป็นการแข่งขันอะไร
ตอนนั้นเป็นทัวร์นาเมนต์ อ่าอำเภอครับ
อ๋ออำเภอทีมทีมอำเภอว่างั้นเถอะ ชื่อทีมชื่อว่าอะไรครับ
ชมรมพ่อค้าชุมตะบงครับผม
นี่ คนนี้ไม่มีอะไรจะบอกใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรครับผมเป็นข้าราชการเกษียณครับผม
อ่า
เกษียณมาสองเดือนแล้วครับ
ครับ
ก็หันผันตัวมาเป็นนักบิดบ้างนักปั่นบ้าง
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ก็รู้แล้วครับทำตัวให้ดีมีลมหายใจเพื่อรับเงินเดือนครับผม
นี่ อ่ะแล้วก็สำหรับการสัมภาษณ์ลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ก็ สวัสดีครับ
ครับ
แล้ววันนี้จะบอกอะไรคุณดูไหมครับชื่ออะไร
ชื่อมิสเตอร์ วาลิน
วาลินแล้วอยากบอกอะไรคนดูไหม
เป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์คอร์ส
อืม
อยู่ที่ ชุมตาบง
ชุมตาบง
ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะออกไปแข่งแล้วเนี่ย
อืม
เอาแต่ก่อนเป็นนักปั่นนะนะนักปั่นพัทยา
นักปั่นพัทยาเลยเหรอตอนนี้กลายเป็นนักบิดแล้วเหรอ
ใช่ลองสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
อืม แล้วคุณอยากบอกอะไรคนดูบ้างไหม
เดี๋ยวต้องอยากจะบอกคนดูก็คือว่าลุงอายุ แค่สามสิบห้าเป็นนักปั่นจักรยานมาก่อน
เจ็ดสิบสาม
เอ้า ป่าเมื่อก่อนขี่จักรยานตอนอายุสามสิบห้า
อ๋อ
อืม แต่หน้าตาคนเหมือนไม่ใช่คนสามสิบเลยนะ
เหรอเป็นเท่าไหร่แล้วลูก
เหมือนจะเจ็ดสิบสามใกล้เจ็ดสิบสี่แล้วเนี่ย
พอแล้วมาสัมภาษณ์ปูไม่ได้แล้วปูไม่ปูแล้ว
โอเค โอเคสำหรับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วย
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ภูมิใจนำเสนอ อบโอ่งช่างดอน ดี ไอ วาย
นี่ อย่างคม
ของดีประจำชุมตะบง
ของดีชุมตะบง
ถอยหลังซูมกล้องซูมโอ่งด้วยซูมโอ่งด้วยถอยหลังซูมโอ่งอย่าโดนโอ่งร้อน ถอยหลังไปซูมโอ่งของดีชุมตะบง
ของดีชุมตะบงครับจังหวะนี้
ครับ ได้
ก็อยากบอกอะไรคนดูไหมครับ
อร่อยไหมครับถามคำเดียวเลยครับว่าหมูย่างอร่อยไหมครับ
โอเค
จบคลิป
ยังไม่ได้กินครับคนดูแต่ถ้าอยากกิน
นี่ไงเขาหั่นมาแล้วเนี่ย
ก็แวะ
นี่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 มาถ่ายนี่เลยนี่
มาชิมเลย
มาชิมได้เลยครับ
มาชิมได้เลยครับ
หั่นมาแล้ว
แต่อย่าโดนโอ่งกันนะโอ่งร้อน
อ่ะแล้วก็
อะไร
สำหรับวันนี้งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็
ราบรื่นไปด้วยดี
แล้วก็ลาไปก่อนครับ
ครับลาก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า
รู้สึกยังไงบ้างครับกับเส้นทาง
โอ้วันนี้ วันนี้รู้สึกประทับใจอย่างเป็นอย่างยิ่งเลย มันมาก
อ่ะจะมีอะไรอยากบอกคนดูอีกไหมครับ
โอ้ก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวชุมตะบงบ่อยๆ มันมาก
สัมภาษณ์ทีละคนเลยครับ
นะแต่รู้เลยครับ
สุดยอด สนุกมาก เจอกันใหม่ รอบหน้า
มีอะไรจะบอกกับคนดูไหมครับ
เดี๋ยววันหน้ามีมีมีทีเด็ดให้ดู
นี่
มาลุงอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอดแต่ลุงก็สุดแย่เออโอ้โหมันดีจริงๆลุงชอบ
อืมอ่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้
รู้สึก อืมสดชื่นแล้วก็มันมากเลย
มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
อืม ครับอ่าของคุณดูเหรอคุณดูก็ให้ขอเป็นกำลังใจให้ให้หน่อยนะ
มามา
ให้คนดูที่เป็นนักปั่นนักบิดเหมือนกัน
อืม